โมงกว่า ท่านถ่ายทอดให้ผมฟังนะครับ ท่านตายไปแล้ว ชั่วโมงกว่า นะครับแล้วท่านก็ฟื้นกลับมา เป็นที่มาที่ไปของการสร้างพระ หนึ่งร้อยแปดนิ้วในวันนี้นะครับ ท่านเล่าว่า เมื่อสักสามปีที่แล้ว นะครับ ท่านกับภรรยาไปที่ ไปรับประทานอาหารที่เมืองทองธานีนะครับ แล้วท่านก็หัวใจสามเส้น ท่านก็ น็อกไป นะครับที่เมืองทองธานี ไปทั้งเครื่องแบบตำรวจนะครับ น็อกไปเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่พยาบาลของ เมืองทองธานีก็มาช่วยกันนะครับปั๊ม ปั๊มหัวใจยังไงก็ไม่ฟื้น ก็เลยเรียกรถพยาบาลไปส่งที่โรงพยาบาลมกุฎวัฒนะ นะครับ ไปที่โรงพยาบาลมกุฎวัฒนะ หมอก็ช่วยทุกวิถีทางทั้งเครื่องมือแพทย์ที่ว่าทันสมัยที่สุดแล้วนะครับ ก็ไม่ฟื้นนะครับ ถูกต้องนะครับ ไม่ฟื้นก็หมอก็เอาเข้าไปห้องห้องดับจิต นะครับปิดเรียบร้อย เนี่ยภรรยาท่านก็อยู่ด้วยนะครับวันนี้มาด้วยภรรยาท่านอยู่ในเหตุการณ์ตลอดนะครับ หมอก็บอกว่า จะให้ฉีดฟอร์มาลีนเลยไหม ใช่ไหมครับ ปรากฏว่าทางภรรยาก็ บอกว่ายังขอขอว่ายังอย่าเพิ่งฉีดฟอร์มาลีนนะครับ ขอ ขอใช้วิธีสุดท้ายนะครับ ก็โทรหาพี่สาว ใช่ไหมครับพี่สาวเข้ามานะครับวันนี้พี่สาวเข้ามาโทรตัวเลยครับพี่สาวนะครับ เนี่ยพี่สาวนะครับ พี่สาวภรรยาของท่านพงศกรนะครับ ท่านก็ ตอนนั้นอยู่อยู่ดอนเมืองใช่ไหมครับอยู่ดอนเมืองก็โทรเรียกกันมานะครับ พี่สาวเนี่ยท่านเชื่อในเรื่องบุญนะครับ อานิสงส์ของการทำบุญ ท่านระหว่างหนึ่งชั่วโมงกว่าที่ท่านไปเนี่ย ไปไหนมาบ้าง นะครับ ท่านก็ตอนแรกท่านจะไม่เล่าท่านบอกว่าข้างบนไม่ให้เล่า นะครับ แต่ผมก็ บอกว่า เล่าเพื่อที่จะได้เป็นอานิสงส์นะครับเพื่อที่จะเป็นวิทยาทานให้กับ คนที่อยากจะ ให้รู้ว่า บุญกุศลมีจริงนะครับท่านก็เลยขออนุญาตเล่านะครับท่านก็บอกว่า พอท่านน็อกไปเนี่ยทั้งเครื่องแบบนะครับ มีผู้ชายคนหนึ่ง ใส่สูทสวยงามมาก สีสีสูทนะครับ สีเลื่อมๆ นะครับ มาเรียกท่านไป ท่านก็ยังไม่รู้ตัวว่าท่านตายแล้ว ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวหันไปด้านข้างหลัง เห็นมีคนมุงอยู่ ก็มุงตัวท่านนั่นแหละครับท่านน็อกไป คนกำลังปั๊มหัวใจกันอยู่ ท่านก็ไม่รู้ว่าเป็นท่าน นะครับแต่ผู้ชายคนนั้นบอกไม่เป็นไรมีคนช่วยแล้วไปกับเขา ก็เดินตามเขาไปเลย ท่านบอกว่า ห้อง ห้องตรงนั้นห้องคาเรนเจอร์หรือห้องอะไรไม่รู้ว่าอิมแพค คาเรนเจอร์นะครับที่เมืองทอง ชายคนนั้นเนี่ยเดินไม่ออกทางประตูเลยเดินทะลุ ผนังห้องไปเลย ท่านภูมิกรก็สงสัยว่าเดินได้ยังไงผ่านทะลุไปเลย ท่านภูมิกรก็ลองแหย่มือไป มันก็ทะลุได้ท่านก็เดินเดินตามเลย นะครับ ถูกต้องนะครับเดินตามไป ขึ้นไปข้างบนก่อนใช่ไหมครับ อ่า
ไปแล้วก็ เจอข้างล่างก่อนแล้วก็
ท่านบอกว่าผู้ชายคนนั้นที่ใส่สูท พาไปข้างล่างก่อน นะครับ
ที่เขาเรียก มนุษย์เราเรียกนรก
ท่านบอกว่าข้างล่างเนี่ยมนุษย์เรียกว่านรก ท่านไปเห็นนรกมาแล้วนะครับ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนไปเห็นสวรรค์มาแล้ว นะครับแต่แล้วไปเจอยังไงต่อครับ
ขึ้น บนขึ้นไปข้างบนสุด เจอ เทพที่เขาเฝ้าประตู
ไปเจอท่านบอกว่าขึ้นไปข้างบนไปเจอเทพ นะครับที่เฝ้าประตูอยู่
ประตูเบื้องบน
เบื้องบน
ที่มนุษย์เรียกสวรรค์
เทพเทพกี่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 องค์ครับ
เอ่อเฝ้าประตูสอง
เฝ้าประตูอยู่สององค์นะครับเป็นเทพ แล้วหลังจากนั้น ก็มีการเอา สมุด ที่เขาเรียกว่า ถ้าเป็นคนดีก็ สมุดทอง ถ้าคนไม่ดีก็บัญชีหนังหมา นะครับ เอามาเปิดดู ก็มาชี้ให้ท่านดูว่า เนี่ยชื่อท่านหมดอายุขัยแล้ว ใช่ไหมครับ ก็ ท่านก็ตกใจว่าอ้าวท่านเพิ่งรู้ว่าท่านตายใช่แล้ว นะครับ ท่านก็เลย บอกว่ายังไม่อยากตาย ทำยังไงใช่ไหมครับ เจรจาอยู่นานไหมครับที่อยากจะขอกลับ
ก็ ประมาณ
ท่านก็เจรจาอยู่ประมาณสามถึงห้านาที นะครับ
เพราะว่ามันมี
แล้วก็มีเทพอีกองค์หนึ่งอยู่ข้างๆใช่ไหมครับ สักพักหนึ่ง เทพองค์ข้างๆก็มาซุบซิบ กับเทพองค์แรก แล้วก็เดินเข้าไปข้างใน
ไป
ไปตรวจสอบใหม่ นะครับ ตรวจสอบใหม่แล้วเดินกลับมา เทพองค์ที่สองเดินกลับมา
ยังไม่ อายุ
บอกว่า
ยังไม่
ยังจะให้กลับไปก่อน
ให้กลับก่อน
บอกว่า อายุไขยังไม่หมด ก็สันนิษฐานว่าน่าจะมีการถ่ายบุญไปให้ นะครับ ถ่ายบุญจาก พี่สาวภรรยานะครับ ก็ มาบอกว่ายังไม่หมด ก็จะให้กลับมาโลกใหม่ นะครับและบอกให้อีกนานนะครับผม
ก็ บอก บอกเขาเขาก็ แม่แม่แจ้งแล้วก็ บอก
ไม่ได้บอก
บอก ผมจำไม่ได้
อ่า
ตอนนี้จำไม่ได้
นานแล้วจำไม่ได้แต่ตอนที่เล่าให้ผมฟังบอกว่าให้กลับมาแต่ไม่นานเหมือนเดิมแล้ว นะครับ ท่านก็ ท่านก็เลยต่อรองกับเทพ ว่าทำยังไงจะไปอยู่ บนโลกให้มันนาน จะทำบุญอะไร ที่มันจะได้อานิสงส์มากๆเพื่อที่จะต่อ ชีวิตตัวเอง แล้วได้รับคำตอบยังไงบ้างครับ
ก็ให้
ท่านก็บอกว่าเอาตอนแรกยังไม่บอก
ตอนนั้นบอก ท่านผู้บัญชาการ
ก็บอกมาเจอมาคุยกับผมนะครับบอกมาอยู่บอกว่า ให้มาสร้างพระ พระประธาน
รอ ในพระอุโบสถ
พระประธานในพระอุโบสถ หน้าตัก
ร้อยแปด
ร้อยแปดนิ้วขึ้นไป ถึงจะได้บุญเต็ม จะได้อานิสงส์มาก นะครับและมีอย่างอื่นนะครับ
ก็
บอกให้ทำอะไรอีกไหม
ท่านก็
อ๋อ ตอนที่เล่าให้ผมฟังบอกไว้สองข้อ หนึ่งสร้างพระประธานร้อยแปดนิ้วขึ้นไปภายในพระอุโบสถ สอง สร้างโรงพยาบาลโรงเรียน นะครับจะได้อานิสงส์มาก นะครับ ได้แค่สองข้อก็ถูกไล่กลับมาที่โลก นะครับ ก็เป็นที่มาของ พระหนึ่งร้อยแปดนิ้วในวันนี้นะครับ ผมเองเนี่ย จริงๆมีมากกว่านี้ท่านเล่า แต่เพื่อไม่ให้เสียเวลาครับจริงๆเนี่ยท่านไปท่านกลับมาเนี่ยท่านยังเจอเจ้ากรรมนายเวรอีกเป็นร้อยเข้ามาทำร้ายท่าน ท่านก็บอกว่าท่านจะกลับไปบวชให้ นะครับ ท่านก็กลับมาบวชอีกสองเดือน นะครับ แล้วผมก็เลยหาว่า พระที่ไหนวัดไหนที่จะสร้างพระประธานร้อยแปดนิ้วขึ้นไป นะครับก็มาเจอที่วัดดำเนินสะดวกเดิมท่านเจ้าว่าท่านจะสร้างแค่เจ็ดสิบเก้านิ้วนะครับ ผมก็เลยมาเรียนผมก็มาเล่าให้ท่านฟังแบบนี้แหละ ท่านก็เห็นดีเห็นงามแล้วก็โบสถ์ท่านใส่พระ ร้อยแปดนิ้วได้นะครับท่านก็เลยตัดสินใจว่าสร้างร้อยแปดนิ้วไปเลยนะครับเพื่อ อานิสงส์จะได้ บุญเต็มบุญใหญ่นะครับ ก็เป็นที่มาทำไมต้องสร้างถึงร้อยแปดนิ้วนะครับ บังเอิญมันลงตัวที่โบสถ์วัดนี้นะครับ ท่านร้อยแปดนิ้วหน้าตักร้อยแปดนิ้ว ใส่เข้าไปสวยงามครับ ก็ ขอบคุณนะครับท่านองค์กรเป็นอานิสงส์ที่ที่บอกต่อๆกันนะครับท่าน
ท่านพลตำรวจเอก
ท่านปัจจุบันนี้ท่านอายุเท่าไหร่ครับ
อดีตท่านเป็นผู้กำกับแล้วก็ได้
จำได้ไหมหกสิบ
เคยเสียชีวิตไป
หกสิบสองครับ
นะแล้วก็ได้ไปพบ
หกสิบสอง
นะ
ท่านก็ชอบทำบุญนะครับ
สิ่งที่อยู่บริเวณ
ก็
เขาเรียกว่าหลังจากคนตายที่ตายไปแล้ว
ก็นี่คือตัวจริงนะครับ
นะแล้วก็ได้
ท่านเล่ามาเองนะครับท่านไปเจอมาเอง
มีโอกาสได้กลับมาเมืองไทย แล้วก็ได้มาบวชแล้วก็ได้มาสร้างพระประธานองค์ใหญ่
ก็ขอให้พวกเราได้อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับในวันนี้
ซึ่งถือว่า
ขอให้ทุกท่านนะครับที่มาร่วมกัน
เขาเรียกว่า ก็
ตั้งจิตตั้งใจนะครับอธิษฐานจิต
ร่วมกับท่านพลตำรวจโทสุรพงษ์ชัยจันทร์นะผู้บัญชาการ
สร้าง พระ ประธานในโบสถ์หนึ่งร้อยแปดนิ้วขอให้ทุกท่านได้รับอานิสงส์ผลบุญกันอย่างเต็มเปี่ยมเต็มที่นะครับขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวนาน
ลูกเพจวิราข่าวภาคเจ็ดได้มีโอกาสชมแล้วจะรู้เลยว่า
นึกคิดปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สมใจปรารถนาอย่าได้มีศัตรูหมู่มารอย่าได้มีอุปสรรคใดๆ
บุญกุศลจากการได้เททองหล่อพระนั้นไม่มีบุญจริง ไม่มีโอกาสได้เป็นเจ้าภาพในการเททองหล่อพระ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปครับขอบคุณมากครับ
การเป็นเจ้าภาพเททองหล่อพระนั้น
สาธุ
สาธุครับสา
ก็ต้องเป็นผู้ที่
สาธุ
ธุ
บุญกุศลที่ยิ่ง
ส
ส
ใหญ่
าธ
าธุ
ุ
บุญกุศลที่ยิ่งใหญ่
สาธุ
สาธ
สาธุ
อนุโม
ุ